พาจ่าแดงมาออกรถครับผม มาดูรถ ครับผมสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับชาวยูทูบทุกท่านนะครับ
ครับเดี๋ยวมาดู ตัวนี้เป็น50ครับผม5018 SP ครับ ของจ่าแดงนะครับผม อันนี้ก็มาดูรถครับมาดูรถ อันนี้เป็นสัญญานะครับ84งวดดาว 15% นะครับ เงินดาวทั้งสิ้นก็ประมาณแสนกว่าบาทครับผมประมาณ140,000 140,000 84งวดครับ มันจะตก7 ปีครับผม ตัวนี้ ย่องวดมา ใส่ครับมาใส่ เป็นปีครับปีละ140,000 141,348ที่ส่งอยู่6 ปีครับปีที่7ก็70,674ครับผม7 ปีครับ84งวด ดาว 15% 5% ครับ L 5018ครับ ครับโมโหวัดจ้าปฏิมาขั้นใด <laughs> เอาเรียกเบิ้งจ้าเรียกเบิ้ง มากันเด้อ <laughs> จองคนไปนะครับจ่าแดง โอ้ อันนี้บ่ โอ้ยนกขี่ใส่เลย SP 5018ครับ พอเฒ่าพามาออกรถ <laughs> เดี๋ยว มาดูด้านหน้าครับ ตัวนี้เป็น50ล้วนๆครับผม ก็ไม่มีอะไรมากหรอกครับมันเหมือนเดิม คุณโทคุณตาครับ หาเบิ่งครับพี่น้องจ่าแดงที่เหลือคันใด แต่ละคันก็คือกันนะครับ <laughs> รถใหม่เนาะที่เหลือคันใด เดี๋ยว ไปส่งสิพอเนื้อคู่แล้วครับ คันนี้ป่ะจ้า คันนี้ครับ โอ้ ไป
วันจันทร์ก็จะไปส่ง
วันจันทร์บ่โอ้ เหี่ยวตัวนี้ ไกลไปเรียกรถเลย
เดี๋ยว
นะพี่น้องรถใหม่ นะครับก็ได้ละนี่บ่ ที่ไรตัว
คือถึง 20567
นี่20567 567เลยตัวนี้
1399
1399อีกว่า ครับ
จักหน่อยเนี่ยจักหน่อยเนี่ย
เนี่ยครูจ่าแดง เอา ให้รู้ครับ ไอ้หนุ่ม50ครับ เปลี่ยนสายยาให้ไหมจากแดงดูไบ แต่ก่อนเป็นแดงดูไบ <laughs> อ่ะ ขึ้นก่อนเลย คนมาขึ้น
จะให้เข้าไปในห้องเนี่ย แกอยู่ในถุงข้าวห้องหน้าห้องนะ ตายใบสลิปส่งมาเนี่ย
เกียร์ครับ
ดูหน้าห้องไอ้อยู่ข้างในอยู่ในไหน้อย
เอาคันนี้รีตัวจ้ะ
ไว้ดู
คือหลวมเหรอ นี่แนวนี่บ่สู้คันบ่
ดูหมดก็ได้
ฮะ คือกันบ่ นี่มันแนวนี้ว่าจักแล้วล่ะบ่ฮู้กันเนาะ
เครื่องนี้ของเครื่องเขาก็ได้เครื่องแก๊สก็ได้ เครื่องไฟก็ได้
บางบ่สู้คันบ่อยู่นี่
ตอนนี้ก็ได้ เออได้เลยได้
คล้ายๆกันแล้ว ก็แนว หลวม หรือว่ามันเป็น หลุมบ่ โอ้คือกันเบิดครับ มันเหมือนหลวมๆเนาะ เกี่ยวเขาแล้วพ่อเฒ่าครับพามาเอารถเลย เอารถให้ลูกเขยครับ ดีตัวเด้ บ่ซื้อเพิ่น ใส่ นายสายน้อยโอ้ ยังเกาะ นะครับ เดี๋ยววันจันทร์ รับรถครับผม เนี่ยกูจ่าแดง เจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ คูโบต้า อยู่ดีกินดี มาซาน